เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงเขาเปิดให้กางเต็นท์แล้วมีเงื่อนไขนิดหน่อยเองจะเป็นอะไรไปดูพร้อมกันค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้นะคะหนึ่งกันยายนอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิษณุโลกเขาประกาศข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปกางเต็นท์พักแรมได้แล้วนะคะที่จุดเปิดบริการกางเต็นท์อยู่ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสลหนึ่งหรือว่าสะพานลิงจะมาแบบค้างคืนหรือว่าจะไปกลับก็ได้ค่ะแต่ว่าเขาจำกัดนักท่องเที่ยวนิดนึงนะห้าสิบคนต่อช่วงเวลาส่วนอีกหนึ่งที่ค่ะบริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสลสองหรือว่าน้ำตกแก่งโสภาอันนี้สามารถเที่ยวชมแบบไปกลับได้เท่านั้นนะจ๊ะยังไม่อนุญาตให้ลงไปเล่นน้ำหรือว่ากางเต็นท์พักแรมจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยคนต่อช่วงเวลาส่วนสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆใครอยากไปทั้งทุ่งโนนสนเขาร่องเรือตาหมื่นและถ้ำต่างๆเสียใจด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการเปิดให้สองที่เท่านั้นและนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาพักผ่อนกางเต็นท์ค้างคืนสัมผัสธรรมชาติมีข้อแม้นิดนึงฟังดีๆนะคะ
ครับ
ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า มาแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็มด้วยกัน
ครับ
ระยะเวลาการฉีดไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันแสดงหลักฐานผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือว่าเอกสารอื่นๆที่ราชการออกให้แล้วก็ลงทะเบียนเข้าพักแรมได้เลยนะคะผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ค่ะใครสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะสอบถามกันได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ หรือว่า Facebook อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ
โอ้โห นักท่องเที่ยวได้ปลอดภัยด้วยเนาะเจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยนะครับ
อ่า
อย่างน้อยก็ต้องฉีดหนึ่งเข็มก่อนนะครับ
พูดแบบ ใช่